เอาละค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของยัยสองนะคะ ทุกคนคะ แกล้งชาวบ้านมามากแล้ว ถึงคราวต้องแกล้งตัวเองบ้าง วันนี้เราจะมาลุยแมปสุดพิสดารจากด้อมยัยสองเองเลย ชื่อแมปว่า Self Troll Tower แค่ชื่อก็บอกแล้วค่ะว่าแมปนี้เกิดมาเพื่อแกล้งตัวแม่โดยเฉพาะ กระโดดทีมีหลุม กระโดดทีมีระเบิด ตายเองทุกสามวิแบบไม่ต้องมีใครช่วยเลยค่ะ แต่เราจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าตัวเองจะโดนแกล้งก็ตาม จะรอดหรือว่าหัวร้อนจะโยนเมาส์ทิ้ง ไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะทำเองเลยนะ หน้าปกอ่ะ Self Troll Tower เป็นรุ่น beta อยู่ เรามีแมปที่ troll คนอื่นมาเยอะมากแล้ว ตอนนี้ลอง troll ตัวเองดูบ้างสิ เล่นเพื่อ troll ตัวเอง มาแล้วค่ะ Oh my goodness ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี บ้านแกสิ Welcome to นิวอนตอนนี้เรากำลังอยู่ในแมปที่ชื่อว่า Self Troll Tower นะคะ ซึ่งเป็นแมปที่ทำขึ้นมาไม่รู้ว่าน้องจริงจังหรือเปล่า แต่ว่าเราจะบังคับให้มันจริงจังคำเตือนห้ามขึ้นบันไดนี้เพราะมันพังคิดว่ากูจะเชื่อมึงหรือไง โถเอ้ย อีกว่าเอ้ย Hello bitch คือเปิดมาก็คือเล่นเลย โอเค อันนี้เป็นทางลัด ใครสร้างคะสองคนนี้ใครสร้างคะ อ๋อ แกสร้างใช่ไหมคะ สร้างใช่ไหม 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 สร้างเหรอ สร้างเหรอคะหืมสร้างเหรอ period เปิดไมค์สิ เปิดไมค์ เปิดไมค์บอกถามหน่อยได้ไหม ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
อะไรครับอะไรครับอะไร
คือต้องถามก่อนว่าหอคอยเนี้ยแกทำมาเพื่ออะไร
ไอ้พวกที่แบบมันชอบบูลลี่ใช่ไหมแบบชอบกดปุ่มไอ้ไอ้ไอ้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อืม
เราก็จะทำให้มันสะสมแบบว่าแบบแบบว่าแบบแบบเนี้ยแบบอ่าอย่างงี้อย่างงี้ตรงนี้
อะไร ฉันไม่เชื่ออะไรแกล่ะเดี๋ยวฉันลองเองเลยดีกว่า อุ้ยถอยไปเลยถอยไปถอยไป แล้วแกหาว่าฉันบูลลี่เหรอ ฉันไม่เคยทำนะคะ
โอเคครับมามา
เนี่ย
มา
โดดง่ายๆ เข้าใจปะว้าย โดดง่ายๆ
โดดง่าย
ถามกูเหรอถามกูเหรอถามกูเหรออ๋อ คือเมื่อกี้แกดักทางเลยเหรอ มามามาไม่น่าจะมีเยอะหรอก ตามมา โอเค อันนี้มันดักเราใช่ปะปุ๊บอ่า มาเร็ว มาเร็วเธอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ปรับเป็น click to move หนูจะปรับเพื่ออะไรลูก นี่ไง โดดมาตรงนี้ไง เออ ไปค่ะ
Nope.
ฮะ มึงทำแบบนี้ใช่ไหม Period โอเคเขาบอกให้เราปรับเป็นคลิกทูมูใช่ปะโอเคได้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 มันจะเป็นการแบบว่านำทางที่ถูกต้องของการเล่นเลยคลิกขวาปุ๊บอ่าแล้วก็แล้วก็อ่ามันจะเป็นการนำทางเราไปเราจะไม่ตกว้าวเช้าอันสดใสของเรานะ มาเลยจ้าฉันไม่กด มาเลยมาเลยฉันไม่กดเร็วๆตามมา ใครมันจะไปกดล่ะบ้าหรือเปล่าอ้าย แล้วกูตายเลย มึงทำแบบนี้ใช่ไหม ฮึบเอออะปุ่มนี้มันกดไม่ได้นะเธอถ้าใครที่ชอบแกล้งเพื่อนนะเผื่อกดปุ่มเนี้ยก็คือจะตุยทันทีเลยนะเด็กๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคืองี้เว้ยมันเป็นงี้ปุ่มแรกเนี่ยมันจะระเบิดปุ่มสองมันจะไม่ระเบิด เชื่อฉัน ไม่เธอเธอตาม โอเคปุ่มนี้มันตกสินะถ้าตามลำดับถ้าอันแรกมันระเบิดอันสองมันตกอันสามมันจะเป็นปุ่มที่สามารถโทรได้นะคะมาเลยมา ฉลาดทำจริงๆเลยนะแล้วไปยังไงอ่ะมันต้องกระโดดข้างๆถอยดิ เออถอยดิเออเออเออ โอเค แล้วไงต่อแล้วไงอีกโดดดิโดดดิรออะไรเฮ้ย มึงทำทำไมแบบนี้มึงทำทำไมมึงกวนกวนเกินไปแล้วกวนเกินไปแล้วนะฮะ โอเคโอเค What the มาหนึ่งสองสามโอเคค่ะ มึงทำเพื่ออะไรฮะมึงทำเพื่ออะไร อ่ะโอเคสมมติเรามาตรงนี้แล้วนะ อ่ะทุกคนเราจะก็ bitch อ่ะแล้วกูไปยังไงอ่ะโทถ้ามันระเบิดตรงเสาแล้วไป มันก็ไม่อายป้าเจโอเคโอเคอืมก็ อืมก็ เฮีย มึง ขึ้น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 ปุ๊บ let's go กูว่านะจากทรงแล้วอะคือฝั่งขวาไม่ต้องมีกับดักแน่ๆคือเอางี้นะคือโดดปุ๊บมันต้องมีอะไรแบบระเบิด
คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
คิดว่าจะโง่ไปได้ไงยักษ์
อาตมาบอกแล้วนะว่าอย่าไปลงกับอาตมา
เข้าใจหรือยังว่าฉันเป็นนายทุนของแกนะ เดินมาข้างหน้าสามจังหวะ งั้นหมายความว่าทางซ้ายไม่ได้ งั้นไปทางขวาดีกว่า นะคะ Let's go นะวิวอะไรอะเมื่อกี้กำแพงมันขึ้นมาต่อหน้าฉันเลยอะบล็อกซ้ายกับบันไดขวาเธอเลือกอะไรเลือกไม่ถูกเลยจ้าเด็กๆ จาก feeling แล้วเนี่ย จากการที่มันมีความกดดันกันมามากว่า โอเค บันไดขึ้นบันไดแล้วมันจะระเบิด คราวนี้มันคือทางลัด อ่า มึงลงมาตรงนี้สกา ลงมาตรงนี้ Period
Period.
งั้นแสดงว่าทางขวาไม่ใช่ทางซ้ายมานะครับ โอ้ กูก็ดูว่าอะไรโถ แหม มาหลอกกันซะด้วยเนี่ย แล้วอันนี้อะไร อันนี้คืออะไรอะสควิดเกมเหรอ
ผมไปเลขหกเดี๋ยวคุณไปเลขห้า
โอเค ถ้าใครตุยเอาขึ้นมานะ โอเคปะโอเคมา
โอเคสามสองหนึ่ง
Let's go. Oh my goodness เธอเลือกมาสิว่าเธอจะให้ฉันโดดไปอันไหนก่อน ต่อไปเป็นตาฉัน โอ้โห เลขเจ็ดคิดว่ากูจะเชื่อมึงเหรอ มึงแกล้งกูแน่นอนค่ะ บัดซบจริงๆ เด็กกู งั้นต่อไปเธอเลือกเลยสิจ๊ะ เอาให้ถูกนะ
That's weird.
สุดท้ายเดี๋ยวฉันจะเลือกเองแล้วกันนะคะ ใช่ไหมห้ากับเจ็ดมันเป็นเลขคี่สองก็ต้องคู่กับแปดนะคะ อ่ะ ทุกคนเห็นด้วยปะ Let's go. อืม Oh my goodness what is that? โอเค เข้าไปข้างในหรือยัง ได้ ฉันจะเข้าไปข้างในดูแหละ รหัสอะไร ห้า เจ็ด มึงกูลืม
สองหนึ่ง
หนึ่ง Oh my goodness Oh my god กังมอคาลาโกอันนี้คือมันเหมือนมันออกมาจาก ขอโทษนะคะ เหมือนเชือกมันออกมาจากบริเวณ whatever ไม่พูดละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปก่อนแล้วกัน โอเคปะ โอเค หนึ่งสองสามนะเดี๋ยวฉันจะไปละ ไม่ คือลอดหว่างกีเวอร์ฮึบฮึบโซะฮึบเอ้ยบี มุมกล้องมันจะค่อนข้างมองยากนิดนึงฮึบ ฮึบ เอ๊ะฉันกำลังเดินไปอยู่นะเธอ มาดิเร็วฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน มาเร็ว อีเดียว อีเดียว bitch อีกกี่ชั้นเนี่ย มันยอมไปไหม ไปค่ะปึ๊บ เฮ้
พี่บอกให้หนูไปทางนี้ นี่หนูก็ตายหมดเลยนะ
Period
Period.
เจ็ดแปดเก้าสามนะทุกคนโอเคมาพร้อมกันหนึ่งสองสามเจ็ด เฮีย เจ็ดแปดเก้าสาม มึงเป็นบ้าเหรอมึงเป็นบ้าแต่มึงเป็นผู้พัฒนาเกมมึงเป็นเป็นบ้าอะไรเนี่ยโอเคฮึบ อ้าวเฮีย ฮึบ เออตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาตามมาปุ่มนี้คือปุ่มอะไรเหรอจ๊ะ
พี่อย่ากดเลย อย่ากด
หยุด เดินกลับมาแล้วกดให้ฉันดู
เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับสามสองหนึ่งบ๊ายบาย
อือหือ อันนี้คือเอาไว้เอาไว้แก้ทางคนที่ชอบแกล้งเลยปะหรืออะไรอ่ะอะตามกันมาต่อนะแล้วปุ่มนี้ล่ะเอาอย่างนี้เธอเธอเธอใบฉันเธอใบฉัน อ้าว ไปยืนตรงกลาง ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม Period อันนี้อ่ะฮึบว้าย อ่ะปลอดภัย
คือ
เธอเธอมึงเอาปุ่มให้มันดีๆหน่อยสิวะ <laughs> มึงก็เอาปุ่มให้มันเลื่อน โซกุฉันฉันจะทำโทษเธอเธอไปยืนตรงนั้นฉันจะปล่อยให้เธอตกไปไปยืนกลางสะพานค่ะ
ปุ่มสิบบาทพี่ผมไปซื้อมาสิบบาทเอง
แล้วมึงไม่บอกกูล่ะโอเคคำใบ้อยู่ในนี้โอเค อุ๊ยอะไรอ่ะ เธออะไรอ่ะ สีเขียวน่าจะเป็น
ไอทางสีแบบขาว
เดี๋ยวนะสีเขียวน่าจะเป็นจุดที่เราที่เราเริ่มเนาะแล้วแล้วฝั่งซ้ายไปได้ปะ นี่ไงแหมทำแบบไม่ดีแหม มันกระโดดได้ค่ะอีนี่
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกคูณหกปะ หกคูณหกโอเคโอเคมันคือมุมมองมันคือมุมมองทางนี้เลยนี่หว่าซ้ายอุ้ยไม่ได้เธออันแรกอันแรกสีดำนี่น่าจะเป็นระเบิดแน่นอนโอ้ my goodness เธอมันน่ากลัวเหมือนกันเธอมันดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะอันซ้ายระเบิดใช่ปะเธอลองไปเหยียบอันซ้ายฉันหน่อยสิเธอลองไปเหยียบสิ กูโดนด้วยไอ้เหี้ยแกล้งกันได้เลยนะเนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้โอเคอันนี้แล้วก็เหมือนจะตรงเลยตรงเลยปะแล้วก็ตรงเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็อันนี้ ฮ่า Oh my god เธอกูขาแกเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
มันโดนระเบิดระเบิดมันแรงไหวอยู่พี่พี่พี่อย่าใช้สิ่งนั้นนะอย่าใช้สิ่งนั้นมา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 ทำให้ผม
อันนี้มันระเบิดใช่ปะลืมอ่ะ The fuck มันหลอกฉันนี่โธ่มันคืออะไร อันนี้มันอันนี้ปะไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้น่าจะระเบิดนะ โอเค ว้ายถึงเสร็จแล้วมาฉันขอเดินทางวิอันนี้อันนี้ไม่ยากไป เฮ้ยตกใจ มึงมันอย่างนี้ได้หรอเฮ้ยมึงเราไปยังไงอ่ะ
แบบนะ
โอ้ยคือทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่ปะใช่ปะทางนี้ปะ
I'm never going back. The past is in the
หุย หา มึงทำให้ใครเล่น
โกจีพี่อาซูบีนะ
ซื้อมีดาซื้อมีดาสิวะ เมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินเสียงเธอเฮ้ยเฮ้ยแบบเหมือนขัดใจอะไรสักอย่างเธอขัดใจฉันไหม
ไม่
พูดมา
ไม่
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ระยะห้าเมตร กูเล้งบอพลาด ฮึบหุยเลือดลดแรงมากเลยอะเธอ เธอเลือดครึ่งหลอดเลย โอ้ my god โอเค อันนี้ อันนี้เป็นที่ฮิวใช่ปะโชกุ โอเค
ใช่
โอเคค่ะ
ของมันแรงพี่
มึงไปอยู่ตรงกลางเลย
มัน
ไป
มันช่วยให้แบบว่าฮิวไวไง
ฮบ เมื่อกี้คุณทำอะไรคะ แล้วฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฮิวเลือดใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ใช่ไหม อยู่นิ่ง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 ไว้
ก็มันเป็นฮิว
ไม่ต้องพูดเยอะ แล้วก็ยอมรับชะตากรรมของแกซะไอ้เบือกเอ้ย เอ้ยอย่านะคะคุณพี่ โอ้ย ไม่พูดเยอะละกันนะคะ กลิ่นมันตีขึ้นมาเลยทีเดียว ฉันขอฉันขอเดาแป๊บนึงได้ไหมอ่ะฉันเดาให้ฟังก่อน คือเมื่อกี้สีแดงอ่ะ คือมันเจ็บ ฉันว่าอันเนี้ยมึงต้องสลับ เข้าใจปะก็คือว่าสีแดงจะเป็นอันฮิวใช่ไหมโชกุ อ่าเดี๋ยวพี่ลองทดสอบ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไง ไม่ได้นะ
อะไร period พลทหารตามระเบียบพัก
ถึงต้องไม่ได้
แอบมึงหลอกกูไม่ได้หรอกค่ะ อย่าคิดว่าฉันจะโง่นะฮึบ ฮึบ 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 มึงมันเร็วมาก มึงมันเร็วมาก มันเร็วมาก มันเร็วมาก มัน
A few moments later.
โอเคค่ะ อันนี้คือปุ่มกลับไปเริ่มต้นใช่ไหมจ้าน้องโชกูมาตอบพี่หน่อย
ใช่ใช่ใช่ปุ่มกลับเริ่มุ่ต้น
โอเค ป มกลับไปเริ่มต้นนะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine When you're not really fine.
แฮมขอสรุปสั้นๆนะคะว่าเด็กในด้อมสร้างแมพมาแกล้งตัวเองแบบนี้ แน่ใจนะคะว่าแกล้งตัวเองไม่ใช่แกล้งยัยสอง นี่มันบาปกรรมชัดๆแต่ก็แอบภูมิใจอยู่นะคะ ทุกกับดักทุกหลุมทุกความหัวร้อน มันคือความรักของด้อมที่มอบให้เราเลยใครอยากลองโดนแกล้งแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ search ชื่อว่า Self Troll Tower ไงก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยัยสองด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ